สวัสดีค่ะญาติธรรมทุกท่าน สำหรับญาติธรรมนะคะที่มารับข้าวเมื่อวานนี้นะคะ มารับข้าวเมื่อวานนี้ ยังรับไม่หมดนะคะ ส่วนคนที่เหลือก็เข้ามารับ กับ พระเดชพระคุณท่าน นะคะ พ่อปู่388นะคะ ก็ขอให้ทุกท่าน มาครบกันหรือยังคะ ครบกันก็ยืนไปยืนเตรียมนะคะยืนเตรียมคนที่จะยกข้าวนะคะ
ไอ้ไม่เคย ขอให้พวกแม่กันไปสอบหนึ่ง ไม่รู้โทรให้เขามา พวกน้ำท่วมเข้าผม
จ้าจ้าจ้าโอเค เราก็แจกให้ญาติทางไกลก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ขอ เรียนเชิญทุกท่านเมื่อมาครบกันแล้วนะคะก็ขอเชิญลุงพงษ์นะคะคุณลุงพงษ์นะคะ คุณลุงพงษ์ไปรับข้าวสารกับพ่อปู่388นะคะ ไปอีพ่อได้แล้วมั้ง ไปตั้งคุณไม่ใช่บ้านนั่งนี้
เห็นคนมาหลายกันเลย
บอกว่าต้องไปพุ่นจ้ะ
ขอบ
ค่ะยกไปเพื่อนลูก เดี๋ยวคุณลุงก็กราบลาพ่อปู่เกินกราบลาพ่อปู่ค่ะ กราบลาพ่อปู่สามเทื่อแล้วก็ไปเลยก็เด็ก ของเพิ่นอยู่ใจละลูก <laughs> ค่ะก็ยังดีนะคะมีหนุ่มๆอยู่ 3-4 คนลูกหลานได้ช่วยแบกไปให้นะคะ
หลานไปส่งแล้ว
หลานไปส่งแล้วค่ะ ค่ะ
ในเรารองเท้าเราอยู่ตรงไหน
คนต่อไปนะคะชื่ออะไรคะผู้หญิงนี่ชื่ออะไรคะ ประสงค์ ค่ะตอนนี้ก็ขอเรียนเชิญ ประสงค์นะคะไปรับข้าวสารกับพ่อปู่388ค่ะ ตอนนี้ก็วันนี้ถือว่าโชคดีนะคะหนุ่มเด็กๆหนุ่มๆแน่น <laughs> กำลัง มายกช่วยนะคะ ได้บุญได้กุศลนะคะก็ขอแสดงความดีใจกับ FC ทุกๆท่านนะคะแล้วก็ขอให้ยกมืออนุโมทนาสาธุปัจจัยของ FC นะคะ
วางไว้หันบ่
ค่ะ เอาวางไว้ตรงนี้ก็ได้ครับผมวางไว้ตรงนี้ลูกเอารถพ่วงเข้ามาเอาตรงเนี้ย ไม่เป็นไรเขาเอาไปแล้ว ค่ะ อ้าวไม่นี่ แม่ใหญ่หยังจันเนี่ย
แม่จันลา
แม่จันลาแม่ใหญ่จันลานะคะเด้อแม่ใหญ่จันลาอีแม่ ผู้ใดอีแม่แบกไปเองได้ออีแม่ ให้แม่ใหญ่อายุ80ปีให้เพิ่นแบกไปเองเด้อ
ใช้ลง TikTok ได้
อันนั้น นั่งประคองมันบ่ได้แม่นบ่จ้า
ยังดังเลย
เดี๋ยวจ้ะเดี๋ยวนั่งอยังหันกัน
จ้าจ้า
ค่ะ <laughs> นึกว่าแบกข้าวสารได้ลูกไม่ใช่แบกใหญ่ <laughs> ค่ะ
มานั่งที่
นะคะ
สามแดงมานั่ง
ค่ะ ไม่ใช่เด้อ ได้แล้ววันนี้ไปวันนี้
สาธุสาธุสาธุ
เลี้ยงข้าว
ค่ะก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะกับ FC ทุกๆท่านนะคะ
ยก
อ่า
อะไร
ฮะ
อะไร
เอาออกไหมเอาอันนั้นออก ต่อไปก็เป็น ทิศประกอบนะคะ ค่ะทิศประกอบนะคะ
พี่เก้
แบกไปทิศแบกไปให้
ส่งให้เรา
คุณรู้ที่กูแบบก็หายไป
อันนี้ทำเลยบอล เอาไปเลี้ยงไว้นี่เดี๋ยวแกก็
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวทิศเอามานั่งทางนี้ก่อนอีพ่อไปวันนี้อีพ่อไปก่อน ตามลำดับเลยนะคะวันนี้ตามลำดับเลยจ้ะ
ร้านให้ไปส่งไหม
เฮ้ยหูอยู่นี่
<laughs> ไอ้พ่อก็กราบลงข้างล่างพ่อกราบก่อนสามเทือก่อนจ้ะ ต้องกราบกันก่อนจ้ะ นะคะ นะคะทีนี้ก็เหลือที่เป็นไอ้ครอบครัวนะคะ ครอบครัวนะคะณรุนกับชิดซิตี้อยู่ไหนล่ะคะ ต้องมารับเองนะคะเธอมาคนเดียวก็รับได้ถุงเดียวนะคะ <laughs>
พี่แมนเอากีตาร์มารับแทนยายคุณหน่อย เอากีตาร์มารับแทนยายคุณหน่อยข้าวสารน่ะ
ต้องมาเองจ้ะ ต้องมาเองทีนี้ คนต่อไปเอาเจ้าบอลก่อนมาจ้ะครอบครัวน้องโอก่อน มารับเองนะคะน้องบอลรับของตัวเองไปก่อนค่ะน้องบอลค่ะ แบบ สามารถแบก
พระเจ้า
โทรศัพท์นะคะเอาต่อไปน้องพี่ชิโกะ มาลูกพี่ชิโกะมารับของก่อนแล้วก็อย่าลืมมาแบกช่วยนะลูก <laughs> พี่ชิโกะครับผมรับ ค่ะ
เออ
โอ้ไป จะบอลไปแล้ว
นั่งนั่นไอ้ เจ้าบอลไปแล้วแบกไปแล้วอย่าลืมกลับมา
ไหนล่ะกีตาร์มาเร็วมารับแทนยายคุณเร็ว
ต้องกราบก่อนนะลูกต้อง กราบก่อนครับผม
ใช่ฟังอยู่
ไอ้ มาไอ้ปลาก็มารับแทนมานั่นเหมือนหรือแบกไม่ไหว
แบกไม่ไหวแล้ว
อ่ะ มาน้ำแมนมาแม่
พี่แม่เอากีตาร์มารับแทนยายคุณแม่
ของพวกเธอได้ไปยังเมื่อวานเนี่ย
ยังไม่ได้สักคนเลยค่ะ แต่ก็ไม่เก่าอย่างเดียวก็มีร้อง
อ๋อลูกเอาต่อไปเป็นเนาะลูกปลานะคะ ลูกปลา ตามนั้นนะคะ อันนี้ไม่สามารถจะก้มลงถึงพื้นได้
พิเศษ
อันนี้ให้น้ำปลา มาอัน แม่นมารับแทนแม่ยายกุล
อยู่เตียงเด้อยัง
ยายลุงก็ยายไปคือเมื่อวานนี่นะ
แบกเองก็เป็นลม
ทำ ไอ้อยู่แค่นี้ไอ้หลงไปอีกเลย ยอมเลย
อันนี้ไปแทนแม่ยายกุล
ใจว่าตั้งใจมาเอาของคนอื่นด้วย
<laughs>
ฝังไว้นี่รถ
ตัวให้หลาม
อ่อนเมื่ออีกตอน
ต้องเดี๋ยวเคลียร์ก่อนนะว่าจะได้รู้ว่า อันนั้นไปแล้วทีนี้ก็จะว่ามีแบงค์ลูกมารับก่อนแบงค์จะได้คุณแม่จะดู ว่าถ้ามันไม่พออะไรไงเดี๋ยวก็ พวกที่พี่พวกอยู่นี่ก่อน ลูกนะ เอาวางไว้นี่ก่อนลูก ทิศสุรชัยรับก่อนลูกรับของลูกก่อน
ทั้งรับเลย ทั้งอุ้มทั้งรับ
<laughs>
มีแปลกกว่าเขาอยู่ตอนเดียว สีต่างเขา
มันกระสอบไม่มี <laughs> เพราะว่าสั่งข้าวที่โรงสีจ้ะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนอาจจะได้แค่ถูกมานารุน อันนารุนรับก่อนหมวกใส่ดีแท้ๆน้องหมวกนี่
ใช่ กรุงเทพตกสองกับสอบ
จ้าจ้าเดี๋ยวจะนั่นเรารับก่อน
ถอดแล้วกลับก็วางไว้ ลืมเอา
เขารับแล้วมีแม่รับแล้วแต่เรื่องของแม่
ทีนี้เอารับให้นารุนอีกถุงนึงลูก ครอบครัวสองถุง เดี๋ยวไปเดี๋ยวจะเพิ่งไปรับอีกก่อนกระสอบนึง <laughs> เอากราบก่อนแม่ มันแต่ละกระสอบละอัน
แล้วจะไปไหน
ให้นรุน
เอาไปใส่รถใหญ่เลยจ้า
ใส่รถอะไรแล้วก็เอามาอีกกระสอบหนึ่งให้อันทิศณัฐรัตน์ฝากให้นรุน
เอาไปอีกสอบ
สอบหนึ่งให้ณัฐรัตน์
เดี๋ยวให้แม่เจ๊สอบนึง
ฝากฉันมา
แม่กุลก็เอาไปแล้วไงน้าแมนเด้
เอาบ้านหน่อยให้สอบเดียวนึงตีคนอื่นก็ได้สองสอบกัน
โอแมนแต่คนครอบครัวน้อยกับครอบครัวใหญ่
โอ้ยเสียเปรียบตอนนี้เป็นผลิตรุ่นกับตัวแม่นเขาอ่ะ เสียเปรียบ
<laughs> อันนี้ให้ณัฐรัตน์จ้ะฝากน้องไปให้ณัฐรัตน์ ไปให้ลูกอีกคนนึงอยู่นู่น ทีนี้
ไอ้ที่เมื่อกี้ที่ลูกขอไปให้พ่อไอ้แบงค์เดี๋ยวลูกเขาจะลูกไอ้แบงค์มารับ
เอามาเอาลูกรับแทน
ขอให้ไม่ใช่กรอกนะบ่ได้บ่
นะก่อนเคลียร์ ก็กำลังจะเคลียร์นะคะว่าข้าวคนอยู่นี่ถ้าคนไปไกลยังไม่พอ ให้คนอยู่ไกลไปหมดก่อนนะ อาจจะได้รู้จ้ะ เอาออกไปลูกนะ
เหลืออยู่1 2 3 4 5กระสอบนี่นะ
นั่นแหละเดี๋ยวคุณแม่จะดูเองจ้ะ นั่นแล้วใช่ไหมหมดทุกคนแล้วใช่ไหม หมดทุกคน เดี๋ยวก่อนถามว่าหมดทุกคนหรือยัง ตอนนั้น ให้ เดี๋ยวฟังก่อนนะ ฟังก่อน ครอบครัวของ น้องโอมเจ้าบอลมาเอาอีกกระสอบหนึ่ง แล้วทิศสุรใจอีกกระสอบหนึ่ง เข้าใจไหม มาลูกมารับลูกพี่มารับกับพ่อปู สุรชัยอีกกระสอบหนึ่ง คือ ครอบครัวสุ จ้า3กระสอบกันแล้วก็ครอบครัวทิศอีกกระสอบหนึ่งก็ตกคน
แบกได้ก็แบกทั้งสองไปเอาไปให้เลย
บอกค่ะมันยังไม่ครบจ้ะ
เราเป็นคนสุดท้ายรู้ครับสองส
คนสันนี่
<laughs>
อบ
นอกก่อนขั้นแบกได้เอาไปสองสอบ
ครอบครัว พี่บอล3สุรชัยมารับของลูกครอบครัวนี้3ตาเอาไปแล้วใช่ไหม ตาเอาไปแล้วใช่ไหม
เอาแล้ว
ทีนี้ไปที่กรอบ
ผมแบกสองครับ
ที่กรอบอีกกระสอบ
สองผมเที่ยว
ที่กรอบกระสอบหนึ่ง แล้วก็ไอ้นุ่นเอาไปแล้วนั่น แมนแมน แมน แมน ให้มันมานี่ก่อนจ้ะ อ้าว
สาม สามกระสอบ ของยายนุ่นสามกระสอบ
นี่ของตลาด
จ้านัด ทีนี้เดี๋ยว ของที่จัตรัตกระสอบหนึ่ง เดี๋ยวก่อน ไอ้ที่กรอบมาเอากระสอบหนึ่งที่ไปเอาไปให้ยายนั่นน่ะ ทีนี้ก็เหลือนั้นเป็นไอ้ น้าแมน
ก็ยังเหลืออีกสอบ
ก็นั่นแหละให้น้าแมนแล้วอีกกระสอบหนึ่งก็คุณแม่ไง น้าแมนมาอีกกระสอบหนึ่ง
แม่น
ใหญ่กรอบใหญ่กรอบตัวนี้ใหญ่กรอบ
จ้า
มาแบกเอา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนั่นไป อันนั้นไม่กระสอบนึงไปแบกไปนารุนแล้วเหลืออันไหนอีกที่ทัศน์
เหลือสองสอบ
เหลือกระสอบล่างนี่
ของที่ว่าคุณแม่ใช่ไหม
ครับผม
แบกแต่จะไปสอง
อ่า
ขึ้นพร้อมกันนะ
อ่า คนละกระสอบ
ผู้ใดล่ะสอบนี่
ครับผม อันนี้ของแม่
ของคุณแม่
เออ
ห่วยมาสร้างวาเลยเดี๋ยวจะเฝ้าจะเฝ้าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว ไอ้นั่นมันไอ้
นี่ครับเอาเลยสมเรียงมาฟังเลย
หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม นารุน นารุนอ่ะ นารุน เอามาสร้างว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคโอเค เดี๋ยว คนสุดท้าย
โค้งสุดท้าย แบกมาเด้อ เอาขึ้นใจบายแล้วนะ
โน่นของเรา โน่นของเรา อันนี้ของคุณยายลูก